Merhaba arkadaşlar สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับคลิปการสอนภาษาตุรกีนะครับก็วันนี้มีภาษาตุรกีง่ายๆนะครับมาฝาก ทุกคนที่ติดตามช่อง Lee Daily กันอยู่นะครับก็ลองมาเรียนรู้กันดูนะครับก็สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับเราเรียนคำทักทายเบื้องต้นนะครับหรือคำง่ายๆในภาษาตุรกีไปแล้วนะครับวันนี้ลองมาดูใน ถ้ามันเป็นประโยคบทสนทนาเนี่ย เขาจะพูดกันยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยนะครับก็สำหรับบทสนทนาแรกด้วยกันนะครับ ฮะ บทสนทนานี้นะครับ เป็นการเหมือนมาทำความรู้จักกันนะครับทำความรู้จักกันเป็นบทสนทนาระหว่างใครเอ่ยอาลีนะครับมีตัวละครคืออาลีกับมูรัตสองคนนะมูรัตอาลี มูรัตนะครับอาลีพูดว่า Merhaba benim adım Ali Merhaba benim adım Ali นะครับ Merhaba benim adım Ali นะครับเขาอาลีพูดว่าสวัสดี สวัสดีครับ ฉันชื่อว่าอาลีนะครับฉันชื่อว่าอาลีหรือว่าชื่อของฉันคืออาลีนะครับถ้าแปลตามตัวเป๊ะๆความหมายก็ต้องการบอกชื่อว่าฉันชื่ออาลีนั่นเองนะครับ และเขาได้ถามต่อไปว่า Senin adın ne Senin adın ne นะฮะ Senin adın ne นะครับแปลว่า คุณชื่ออะไรหรือชื่อของคุณคืออะไรนั่นเองนะครับชื่อคุณชื่ออะไรนะครับถามมูรัตนะครับมูรัตก็ตอบกลับทันทีนะครับมูรัตตอบกลับว่า Benim adım Murat Benim adım Murat ฉันชื่อว่ามูรัตฉันชื่อว่ามูรัตนะครับ ฉันชื่อว่ามูรัต อาลีก็ตอบกลับว่า Memnun oldum Memnun oldum นะครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ Memnun oldum ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ ต่อมามูรัตก็ตอบกลับนะครับว่า Ben de memnun oldum Ben de memnun oldum ฉันก็ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันฉันก็ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันประมาณนี้นะครับก็เป็นการทักทายนะว่าสวัสดีฉันชื่ออาลีแล้วเธอชื่อว่าอะไรฉันชื่อว่ามูรัต ยินดีที่ได้รู้จักแล้วก็ฉันก็ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันนะครับ ก็พอที่จะเห็น โครงสร้างนะครับหรือว่ารูปแบบการสนทนาใน ภาษาตุรกีนะครับประมาณนี้ นะครับเมื่อนำมาใช้จริงๆนะครับ มาดูบทสนทนา ต่อไปนะครับ เป็นบทสนทนาระหว่าง Dilek นะฮะ Dilek นะครับ สนทนากับ Zeynep นะฮะ Zeynep Dilek Zeynep นะครับสองคนนะเป็นเพื่อนกัน นะครับ Dilek พูดว่ายังไงครับ Dilek พูดว่า Selam Zeynep Selam Zeynep นะครับ Selam Zeynep นะฮะ Zeynep สวัสดี Zeynep สวัสดี Zeynep Zeynep เป็นชื่อคนนะสวัสดี Zeynep Nasılsın Nasılsın นะครับ เธอเป็นไงบ้างนะครับคุณสบายดีไหมหรือคุณเป็นไงบ้างประมาณนี้เป็นการถามถึงสารทุกข์สุขดิบนะครับคำนี้ใช้ได้กับทุกคนเลยนะครับเพราะว่าเป็นคำสุภาพนะครับ Nasılsın Nasılsın นะครับคุณสบายดีไหม Zeynep ก็ตอบกลับว่า iyiyim iyiyim นะครับ iyiyim iyiyim นะฮะ iyiyim iyiyim แปลว่า ฉันสบายดีฉันสบายดีนะครับเป็นการบอกว่าฉันเนี่ยสบายดีนะครับฉันโอเคนะครับ ต่อมา เขาก็พูดต่อท้ายด้วยกับคำว่า teşekkür ederim teşekkür ederim ก็อย่างที่เราทราบอยู่แล้วว่า teşekkür ederim แปลว่า ขอบคุณนะครับขอบคุณโอเค teşekkür ederim นะครับ และ Zeynep เนี่ยก็ได้ถามกลับไปว่า sen nasılsın sen nasılsın นะครับ แปลว่า คุณล่ะสบายดีไหมคุณเป็นไงบ้างคุณสบายดีหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ Dilek ก็ตอบกลับมาว่า teşekkürler teşekkürler นะครับก็คือขอบคุณเช่นกันนะครับเหมือนกันเลยกับคำว่า teşekkür ederim กับ teşekkürler ก็คือขอบคุณนะครับใช้ได้ทั้งสองคำนะใช้ได้นะสะดวกพูดอันไหนก็พูดอันนั้นได้เลยเนาะ โอเค แล้วก็ Dilek ก็พูดต่อว่า ben de iyiyim ben de iyiyim นะครับ ben de iyiyim ฉันก็ สบายดีนะครับต้องการบอกว่าฉันก็สบายดีเช่นกันนะครับฉันก็โอเค ฉันก็สบายดีนะ ประมาณนี้นะครับ ลองไปใช้กันดูนะลองไปใช้กันดูนะครับไม่ยากนะครับเมื่อมีคนถามว่า nasılsın iyiyim ก็ถามกลับเขาหน่อยว่า sen nasılsın sen nasılsın นะครับในขณะที่บอกว่า iyiyim ก็ขอบคุณด้วยนะ teşekkür ederim iyiyim iyiyim teşekkür ederim ได้หมดนะครับ teşekkürler ก็ได้นะครับ บทสนทนาต่อมาครับผม เป็นบทสนทนาระหว่างฮันนา ฮันนะฮันนะฮันนา กับออสตินนะฮะคุยกันนะคงเป็นชาวต่างชาติทั้งสองเลยคือไม่ใช่ชาวตุรกีนะครับ ก็ ฮันนะเนี่ยถามว่า Nerelisin Nerelisin นะตัว I มีจุดเห็นไหมในภาษาตุรกีเรียกว่า e e นะก็จะอ่านตามตัวเลยมันมีแบบไม่มีจุดใช่ไหมไม่มีจุดก็จะเป็นเสียงอืออันนี้ก็ Nerelisin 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 เป็นการถามว่า คุณมาจากไหน คุณเป็น ชาวอะไรคุณมี ภูมิลำเนาหรือถิ่นกำเนิดคุณนะคุณเป็นคนที่ไหนนะครับการถามว่า Nerelisin นะครับความหมายตรงนี้ที่เราต้องการก็คือว่าคุณมาจากไหนนั่นเองนะครับ โอเค Nerelisin Nerelisin นะครับ ออสตินก็ตอบกลับว่า Nijeryalıyım Nijeryalıyım นะครับ ฉันมาจากไนจีเรียหรือฉันเป็นชาวไนจีเรียนั่นเองนะครับฉันเป็นชาวไนจีเรีย นะครับแล้วก็ ออสตินก็ ถามกลับไปว่า Sen nerelisin Sen nerelisin Sen nerelisin แปลว่าแล้วคุณล่ะ คุณมาจากไหนคุณเป็นชาวอะไรคุณมีถิ่นกำเนิดภูมิลำเนาของคุณคุณเป็นคนที่ไหนนะฮะอยากรู้มากเลยตอนนี้ <laughs> ฮันน่าก็เลยตอบกลับไปว่า Ben Almanyalıyım นะฮะ Almanyalıyım Almanyalıyım นะครับก็ฉันมาจากเยอรมันนะครับฉันมาจากประเทศเยอรมนีนั่นเองนะครับ หรือ ฉันเป็นชาวเยอรมันนั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้นะเป็นบทสนทนาถามว่าคุณมาจากไหนก็ลองนำไปใช้กันดูนะครับ Nerelisin Nerelisin นะครับถ้าเป็นประเทศไทยก็ไม่ยากเลยนะก็พูดว่า Thailandlıyım Taylandlıyım Taylandlıyım นะครับ Taylandlıyım ก็คือ ฉันมาจากประเทศไทยหรือว่าฉันเป็นชาวไทยนั่นเองนะครับ โอเค ง่ายๆนะครับ บทสนทนาต่อมาครับผม บทสนทนาต่อมาเป็นบทสนทนาระหว่างนักเรียนเด็กน้อยคนนี้นะครับนะฮะกับคุณครูนะครับ จานนะฮะชื่อว่าจาน นะถ้าเราอ่านเราเห็นครั้งแรกเนี่ยเราเกือบจะอ่านคำว่า can ใช่ไหมเราคุ้นเคยกับภาษาอังกฤษเนาะจริงๆตัวนี้คือตัว J ก็เป็นจานจาน จานนะครับเป็นชื่อเด็กผู้ชายคนนี้เนาะแล้วก็ öğretmen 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 ก็คือ คุณครูนั่นเอง โอเค จานทักทายคุณครูนะครับเขาทักทายว่า Günaydın öğretmenim Günaydın öğretmenim นะครับก็คือ อรุณสวัสดิ์สวัสดีตอนเช้าคุณครูนะสวัสดีตอนเช้าคุณครูครูครับสวัสดีตอนเช้าสวัสดีประมาณนี้นะครับ แล้วก็จานก็ ถามคุณครูว่า Nasılsınız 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 นะครับ Nasılsınız นะฮะ Nasılsınız Nasılsınız นะครับก็คือ คุณสบายดีไหมหรือว่าคุณครูเนี่ยสบายดีไหมนะครับคุณสบายดีไหมคุณครูเป็นไงบ้างคุณครูสบายดีหรือเปล่านะครับ แล้วก็ öğretmen นะครับหรือว่าคุณครูนี่ก็ตอบกลับไปว่า Günaydın Can Günaydın Can สวัสดีจาน สวัสดีตอนเช้านะ İyiyim İyiyim ฉันสบายดี İyiyim İyiyim ฉันสบายดีคุณครูตอบกลับกับลูกศิษย์ว่า ฉันสบายดี Sen nasılsın Sen nasılsın เธอสบายดีไหมแล้วเธอล่ะสบายดีไหมจานประมาณนี้นะ แล้วเธอล่ะสบายดีไหมนะฮะ Sen คุณหรือว่าเธอนะเธอ สบายดีไหม Nasılsın นะ จานก็ตอบคุณครูกลับไปว่า Teşekkür ederim Teşekkür ederim นะฮะ Teşekkür ederim Teşekkür ederim นะครับ Teşekkür ederim นะฮะ Teşekkür ederim นะครับขอบคุณนะขอบคุณขอบคุณครับคุณครูประมาณนี้นะแล้วก็จานก็ตอบว่า Ben de iyiyim Ben de iyiyim นะครับฉันก็ สบายดีนะฮะฉันก็สบายดีผมก็สบายดีนะฮะผมก็สบายดีครับคุณครูผมสบายดีขอบคุณมากครับประมาณนี้นะทีนี้ถ้าทุกคนสังเกตเนาะถ้าทุกคนสังเกตเนี่ยเราจะเห็นว่า การถามว่าสบายดีไหมในบทสนทนานี้นะจะมีความต่างอยู่นิดหนึ่งนะครับ ก็คือ คำนี้นะที่ถามว่าคุณสบายดีไหมกับคำนี้ นะคำนี้ ที่ถามว่าคุณสบายดีไหมเหมือนกัน นะครับแต่มันจะต่างกัน นิดหนึ่งนะคำนี้จะ nasılsınız มีคำว่า is เข้ามาแต่คำนี้มีแค่คำว่า nasılsın จริงๆนะครับมันมีความต่างอยู่นิดนึงนะมันมีรายละเอียดแต่ว่าผมจะบอกรายละเอียดแค่คร่าวๆก่อนในบริบทนี้นะครับก็คือว่านักเรียนเนี่ยเป็นผู้น้อยและก็ถามผู้หลักผู้ใหญ่นะครับควรจะใช้ประโยคที่มันสุภาพซึ่งจริงๆทั้งสองประโยคเนี่ยมันสุภาพทั้งสองนะแต่ว่าเขาเรียกว่าขั้นกว่าแล้วกันนะครับสุภาพกว่านะครับก็ใช้อันนี้นะครับควรจะ ประทานโทษนะครับ ควรจะใช้คำนี้ ในการพูดคุยกับคนอาวุโสกว่า ในการพูดคุยกับคนที่เราต้องการ เพิ่มความ respect เข้าไปนะครับ เพิ่ม คนที่เราเคารพนับถือประมาณนี้นะครับ ก็ให้ใช้คำว่า Nasılsınız นะครับ เป็นเหมือน ให้มันสุภาพขั้นกว่าแล้วกันนะครับ อันนี้ก็สุภาพแต่นี่คือขั้นกว่านะครับ ก็นักเรียนในบริบทนี้ก็ลองดูนะ นักเรียนคุยกับคุณครูก็ใช้คำว่า Nasılsınız แต่เวลาครูคุยกับนักเรียนก็ Nasılsın นะครับ ก็ให้ความหมายว่าคุณสบายดีไหม แต่มันมีรายละเอียดปลีกย่อยมากกว่านี้นะครับ แต่ผมยังไม่ลงลึกนะ ค่อยไปว่ากันในบทของมันแล้วกันเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับก็มีบทสนทนานะครับ เป็นตัวอย่างให้เราได้เห็นภาพการสนทนาในภาษาตุรกีกับคำที่เราเรียนรู้กันมาในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ว่าเวลามาใช้จริงมันจะอยู่รูปแบบยังไงจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็สนใจในภาษาตุรกีก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่อง Lee Daily ด้วยนะครับ แล้วผมก็จะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ให้ทุกคนได้เรียนรู้ภาษาตุรกีกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับทุกคนลาทุกคนไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม Görüşürüz สวัสดีครับ